เพราะเราก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมานะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าวันหนึ่งเมื่อน้องโตขึ้นมามีวัยวุฒิและคุณวุฒิเพียงพอ น้องก็จะมองว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันกลับไปแก้ไม่ได้
พ่อแม่ยากจนหรืออะไรก็ได้เรียนไม่เก่งไม่เป็นไร เราจะดูแลพี่น้องจนจบ
ชื่นชมช่างเชื่อมบางปูจัดงานหารายได้ส่งรุ่นน้องเรียนจนจบ ชื่นชมรุ่นพี่ช่างเชื่อมบางปูจัดงาน WELDING Night สิบหก คนโลหะตราบชีพวาย หารายได้สมทบทุนการศึกษารวมถึงค่าเทอมให้รุ่นน้องในแผนกเรียนจนจบ นายสุพจน์งามเลิกดีประธานชมรมศิษย์เก่าช่างเชื่อม วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ เปิดงาน WELDING Night สิบหก คนโลหะตราบชีพวายเพื่อให้เพื่อนพี่น้องช่างเชื่อมบางปู ได้พบปะสังสรรค์ เชื่อมความรักความสามัคคีจากรุ่นสู่รุ่น อีกทั้งให้ความช่วยเหลือสังคม และผลักดันช่างเชื่อมบางปูให้มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อให้เป็นช่างฝีมือที่มีทักษะ มี skill ตรงตามที่ตลาดต้องการ นายอรรถพลโทจอมประธานรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด และประธานจัดงานกล่าวว่า เรื่องอาชีวะตีกันคงไม่สอนเพราะอยู่ในช่วงวัยของน้องๆ แต่ท้ายสุดเมื่อก้าวข้ามจุดนั้นเหมือนพี่ๆ น้องๆจะรู้เองว่ามันไม่ได้เท่เลย
คงไม่สอนแต่คงบอกว่ามันน่าจะเป็นวัยของน้องๆเขาเพราะเราก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมานะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าวันหนึ่งเมื่อน้องโตขึ้นมามีวัยวุฒิและคุณวุฒิเพียงพอ น้องก็จะมองว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันกลับไปแก้ไม่ได้แต่อย่างน้อยๆว่า ปัจจุบันนี้ถ้าเรารักกันมันก็โอเคครับ
การจัดงานในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเลี้ยงรุ่นแล้ว ยังเป็นการให้ศิษย์รุ่นพี่แสดงถึงความรักส่งต่อให้กับรุ่นน้อง โดยรายได้จากการจัดงานจะนำเข้าสมทบทุนโครงการพี่บุญธรรม ให้น้องบุญธรรม ส่งเรียนน้องๆที่ไม่มีกำลังจนจบ เพื่อให้เป็นช่างฝีมือที่มีทักษะของชาติต่อไป
เวลานี้นะครับสิ่งที่เราจัดอย่างเช่นจัดงานครั้งนี้เราก็จะหาทุนไปดูแลน้องๆที่ว่าไม่มีเขาเรียกอะไรเหมือนว่าพ่อแม่ยากจนหรืออะไรก็ได้เรียนไม่เก่งไม่เป็นไรแต่เราจะดูแลพี่น้องจนจบ อย่างเช่นว่าโครงการพี่บุญธรรมน้องบุญธรรมคือว่ารุ่นพี่อย่างเงี้ยที่ประสบความสำเร็จแล้วมีทุนเยอะแล้วน้องคนไหนที่มีปัญหาเรื่องทางการเงินเราส่งเรียนจบตั้งแต่ปีหนึ่งจนจบปีสามหรือว่าถ้าคุณจะต่อตั้งปีสี่ปีห้าเราส่งจนจบ ซึ่งเราทำมาแล้วประมาณห้าเทอมหกเทอมนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเด็กจบไปบ้างแล้ว แล้วโครงการของเราเนี่ยคือให้เปล่าไม่ต้องมาผ่อนชำระหนี้อะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องคืน
ไม่ต้องคืนเลยครับให้ด้วยใจเลยคือน้องมีหน้าที่เรียนให้จบแล้วออกไปประกอบอาชีพน้องไปเป็นบวกไม่ไม่ลบไม่ต้องมาคืนเรา ขออย่างเดียวเมื่อน้องประสบความสำเร็จแล้วอะไรแล้วกลับมาดูแลคนข้างหลังแค่นั้นเอง
นอกจาก จะมาเลี้ยงสังสรรค์ระหว่างรุ่นนะครับ จุดประสงค์หลักอีกอย่างหนึ่งก็คือหารายได้เข้าแผนก ซึ่ง งบประมาณที่มาถึงแผนกอาจจะมาน้อยไปนิด เราต้องช่วยเหลือแผนกของเราให้ให้มัน สามารถยังเปิดสอนได้อยู่
ขณะที่นายลือชาเรี่ยวไพโรจน์คณะกรรมการจัดงานกล่าวว่า อยากให้น้องๆตั้งใจเรียน เพราะช่างเชื่อมตลาดแรงงานกำลังต้องการและขาดแคลน มีโอกาสดีๆก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้แบบตน ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน